นี่ครับ กับข้าวเช้านี้ครับ ชี้นิ้วถ้าพูดบ่อยๆ จะเหมือนไอ้หมอสุนิล อันนี้คือน้ำพริก น้ำพริกปลาทู อยากจะให้เป็นน้ำพริกแมงดาก็ใส่เข้าไป นี่ครับผม ใส่หัวเชื้อ มันจะมีหัวเชื้อแมงดาครับ เดี๋ยวผมจะใส่หัวเชื้อแมงดาเข้าไป มันก็จะเป็นน้ำพริกแมงดา หอมครับ สำหรับคนชอบแมงดานะครับ แต่ถ้าคนไม่ชอบก็อย่างว่าเนาะ นี่ครับ เราก็จะใส่หัวเชื้อแมงดา ใกล้จะหมดแล้วแหละ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ใส่ลงไปเลยก็ได้ จะหมดแล้ว ให้มันหมดเลยนะครับ เนี่ย ใส่หัวเชื้อแมงดาเลย มันก็จะเป็นน้ำพริกแมงดานะครับ แล้ววันนี้นะครับ หอมแล้วนะครับ เริ่มหอมแล้ว เดี๋ยวผมจะโซเลก่อนนะครับ โซเลก็คือคนนะครับ ยังไม่คนเลย หอมครับ วันนี้ผมก็จะมีหัวปลาแซลมอนกินเหลือเมื่อวานครับ เอาผักมะเขือนี่มานึ่งใส่ นึ่งพอสะดุ้ง สะดุ้ง สะดุ้งไอน้ำร้อนเฉยๆ นะครับ กินข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ นี่ก็ส้มตำแอนนาว่านะครับ เนี่ย ตำส้มตำนี้นะครับ ส้มตำออร์แกนิก ไม่มีแน่นอนไม่ใส่ชูรสอยู่แล้วนะครับ ก็ซีอิ๊วขาว ปลาร้า พริกกระเทียม มะนาว แค่นั้นนะครับ วันนี้ซอยมะเขือใส่ด้วยนะครับ แกงขี้เหล็กนะครับ แกงขี้เหล็กเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ท้องผูก หรือหลับนอนเนี่ยไม่ค่อยสนิท ไม่ค่อยนอนไม่เป็นหลับเป็นตื่น แนะนำนิดนึงครับ แต่ก็ไม่ได้ช่วยเป็นทางการนะครับ มันก็จะไม่รวดเร็วด่วนจี๋ไปรษณีย์จ๋า เหมือนกับกินยาแก้แพ้หรือว่ายานอนหลับนะครับ มันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งครับ ช่วยให้สมองเราหลั่งอินซูลิน ให้อารมณ์ดี ไม่ให้เราเครียด ท้องไม่ผูก ช่วยในการระบายนะครับ สมุนไพรผมครับ ชายสมชายต้องกระชายสินะครับ ลูกชายไม่ร้อง ลูกชายไม่ตื่น ลูกชายไม่กระดุกกระดิก ลองดูครับ มันก็จะไม่ดีเหมือนอย่างที่คำว่าอะไร ไวไววีวีอะไรนะครับ คงจะรู้กันดีนะครับ ไอ้ลูกผู้ชายเชื้อไอ้แผนนะครับ คงจะรู้กันดีนะครับ ก็ลองดูครับ สมุนไพรครับ นะครับ วันนี้ก็จะมาแซ่บๆ แต่ผมก็จะมาทานให้ดูคำหนึ่งก่อนครับ สักคำครับ เวลาที่เขาทานเนี่ย ดูครับ เขาต้องทานคำใหญ่ๆ คำโตๆ อย่างนี้ แต่ผมน่ะ ลงคลิปก็คงจะไม่ปังเหมือนกับคนที่เขาคนดังอยู่แล้วหรอก แต่ผมก็อยากจะลงอย่างเขา เห็นเขาทำก็อยากจะ มันคือความสุขของเราครับเนี่ย ใส่เข้าไป ปาบเขาให้ เหมือนใครนะ เหมือนหม่อมถนัดแดก อย่างนั้นเป็นต้นนะครับ หรือว่าเหมือนบ่าวเฒ่าเมืองสุรินทร์ ว่าซั่นนะครับ อาจารย์บ่าวเฒ่านะครับ ข้าวเหนียวใส่น้ำ อีกคนหนึ่ง เขาไม่กินคำแค่นี้ นี่ก็ใส่คำอย่างนี้ สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาพบมาพ้อกันวันนี้ อันนี้ก็ ลาบงัวเขียว เขาว่ากันอย่างนั้น <laughs> ลาบงัวเขียวครับ เนี่ยครับ แซ่บพี่น้อง มื้อนี้ครับ เนี่ย เขาก็จะกินอย่างนี้ครับเนี่ย ไอ้เจ้านั้นนะ คักขนาด ว่ากันไปครับ อ่ะ โอเคครับผม ขอบคุณครับ รับชมรับฟัง